ชื่อเมย์นะคะ ติดเชื้อ HIV จาก สามีเมื่อ 12 ปีก่อนนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกท้อแท้มาก หมดหวัง ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงนะคะ ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะญาติพี่น้องก็กลัว ว่าเราจะติดเชื้อจากเรานะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่เขาไม่ได้รังเกียจนะคะ ก็พยายามหาสมุนไพร มาให้เรากิน เพราะเขาคิดว่ามันก็น่าจะหายนะคะ แต่เวลาเมื่อผ่านพ้นไป 7 ปี เราก็เริ่มมีเรื่องของอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง มีอาการเรื่องเหนื่อยหอบมากขึ้นนะคะก็ตอนนั้นก็เลยเริ่ม รับการรักษาในโรงพยาบาล ก็หลังจากได้รับยาต้านไวรัสแล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ทำให้เราผ่านพ้นในช่วงนั้นมาได้นะคะสิ่งหนึ่งก็ต้องยกให้ในเรื่องของยาต้านไวรัสนะคะ ที่สามารถที่จะควบคุมตัวเชื้อ HIV ให้เราได้นะคะ แล้วก็กำลังใจจากเพื่อน จากญาติพี่น้อง จากคุณหมอคุณพยาบาลในโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ ก็มีส่วนอย่างมากที่ทำให้เรามีกำลังใจ แล้วก็รับการรักษา นะคะ การรักษาด้วยยาต้านไวรัสเนี่ยมันเป็นการรักษาอย่างต่อเนื่องระยะยาวนะคะ ต้องกินยาตลอดชีวิต ก็หลังจากที่เราแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของ HIV เอดส์ มากขึ้นนะคะ ได้รับความรู้ต่างๆมากขึ้น ตรงนี้ก็ทำให้ครอบครัวเราเข้าใจเรามากขึ้นนะคะ สามารถไม่กลัวแล้วก็ไม่รังเกียจเรา เราก็เป็นผู้ติดเชื้อนะคะ ก็ขอมอบกำลังใจตรงนี้นะคะ ให้กับผู้ติดเชื้อทุกคนนะคะ ต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งนะคะ ก็ต้องยอมรับกับตัว HIV ที่มีอยู่ในร่างกายของเรานะคะ HIV เนี่ยมันก็คือเพื่อนที่อยู่ในกับเราตลอดชีวิตนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมมันได้ แล้วก็ต้องบอกว่าเอดส์โรคเอดส์สามารถรักษาได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพของเรานะคะ การไม่แพร่เชื้อแล้วก็ไม่รับเชื้อเพิ่ม การพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ เท่านี้เองนะคะที่ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างแข็งแรงปกติสุขได้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนนะคะเข้าใจ และก็ยอมรับในผู้ที่ติดเชื้อ HIV นะคะ ถ้าสังคม คนรอบข้างในทุกคนไม่เข้าใจในผู้ติดเชื้อ HIV ก็อาจจะทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ย ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัว ไม่กล้าแสดงตนออกมา แล้วก็เข้าไม่ถึงในเรื่องของการรักษา อาจจะทำให้เขาเสียชีวิตได้ ถึงแม้จะเป็นผู้ติดเชื้อนะคะ แต่ต้องบอกว่า เชื้อ HIV ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเรา หมดสิ้นไปนะคะ คุณค่าของเราไม่ได้ลดลงไป เรายังสามารถที่จะทำงานเพื่อสังคมทำงานเพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเอดส์ให้กับประเทศชาติได้ค่ะ